สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ สูตรคำนวณมือนะคะ เป็นสูตรของแอดมินเองนะคะ ที่แอดมินคำนวณมานะคะ แนวทางเข้านะคะ 79 นะคะ 79 ก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ 76 ก็มาคู่เน้นคู่ชอบนะคะ ส่วน 42 นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ เสียดาย แต่ว่าโค้งสุดท้ายนะแอดมินให้ไป 42 เน้นๆเลยนะคะ เข้านะคะ ย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ พี่น้องจ๋าโอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ มาแต่ล่างอย่างเดียวนะคะ สูตรคำนวณมือนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้อง ลาไปก่อนได้ยังไงยังไม่ได้ให้ตัวเลขเลยเนาะพี่น้อง โอ้ยแอดมินกับ งึดหลายนะคะเป็นมุกนะคะ พี่น้อง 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 2442 นี่ แอดมินไม่ได้ไปฟังคลิปเก่านะคะ มาข้างบนเนี่ย24นี่พี่น้อง มันคืออะไรนี่เป็นคลิปเก่าแน่ๆเลยแอดมินว่าให้เยอะเกินไปแล้วก็มาเขียน42ตรงนี้หรือเปล่าพี่น้อง มีคลิปเก่านะคะ ไปฟัง ย้อนหลังให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดว่าเหมือนแอดมินบอกว่าชอบ2442แล้วก็มาวงไว้ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมนะคะ ของวันที่ 21 กันนะคะ วันที่ 21 นะคะ ก็จะมี 8 9 1 นะคะ 3 9นะคะ 6ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินจะให้เด่นไปที่ 6 นะคะเด่นไปที่ 6 กับ 9 นะคะ เราก็มาเจาะ 6 กันนะคะก็จะมี 6 3 6 8 6 9 นะคะ ส่วนเด่น 9 นะคะก็จะมี 9 3 9 8 9 1 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีมองเห็นไหมพี่น้อง ขยับแป๊บหนึ่งนะคะ ชุดกันนะคะ 8 3 7 6 7 9 8 1 นะคะ อันนี้เป็นสูตรคำนวณเองนะคะ ถ้าสูตรคำนวณเองพี่น้องตัวเลขก็จะน้อยมากนะคะ จะไม่เยอะนะคะพี่น้อง เบิ้ลนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้เบิ้ลไปด้วยนะ เบิ้ลก็จะมี 4 4 2 2 9 9 6 6 นะคะ เบิ้ล เห็นไหมพี่น้อง กลัวไม่เห็นนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น 98 69 81 83 คู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 63 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ เป็นสูตรคำนวณมือเข้าทุกงวดนะคะ หลุดงวดเดียวนะคะ แอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พ่อแม่พี่น้องเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ใครได้แล้วพอนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า